นี่คือพูลวิลล่าสุดชิลล้อมรอบด้วยภูเขาและแม่น้ำที่ขับรถจากกรุงเทพแค่ 2 ชั่วโมง เป็นวิลล่าส่วนตัว 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำติดแม่น้ำเพชรบุรี หารกันแล้วตกคนละไม่ถึง 1 ใบเทาแต่ได้บ้านหลังใหญ่และลานกางเต็นท์ติดริมแม่น้ำแบบนี้ ที่นี่ Kirii Thara Pool Villa and Glamping ตัววิลล่าตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอล เปิดเข้ามาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่น เพดานสูงโปร่งโล่งสบาย จะดูทีวีหรือเปิดตี้ร้องคาราโอเกะกับ the gang ก็ได้ ในส่วนของห้องนอน ห้องแรกจะเป็นห้องนอนใหญ่อยู่ชั้นบน มีระเบียงที่สามารถเปิดออกไปชมวิวแม่น้ำได้ มีอ่างจากุชิ มีโซนนั่งเล่น และมีห้องน้ำในตัวด้วย ส่วนห้องนอนที่ 2 จะอยู่ชั้นล่างติดกับสระว่ายน้ำ ห้องนี้สามารถเปิดประตูแล้วเดินลงสระได้เลย และก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน แถมแยกโซนเปียกโซนแห้งได้ดีเลยแหละ และห้องนอนที่ 3 เป็นเตียง 2 ชั้นน่ารัก ถ้ามากับ the gang หรือเด็กๆ จะต้องชอบห้องนี้แน่นอน นอกจากนี้ถ้าใครอยากทำอาหารกินเองเขาก็มีห้องครัวให้ด้วย แถมมีอุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบ และพอช่วงบ่ายจะออกมาชิลที่สระว่ายน้ำหรือจะลงไปตกปลาและเล่นน้ำในแม่น้ำก็ได้ ตรงเนี้ยมีน้ำตลอดทั้งปี เขามีชูชีพให้ด้วยคือดีมากอะ่ะ หรือถ้าใครอยากล่องเรือยางเขาก็มีบริการนะ สามารถติดต่อที่พักได้เลย ส่วนมื้อเย็นแนะนำให้ซื้อของสดมาเลย ที่นี่เขามีเตาปิ้งย่างให้ด้วย เปิดตี้ตรงเนี้ยคือชิลมาก และถ้าใครบอกว่าตามมาจากช่องลูกหมีหนีเที่ยว ก็จะได้รับหมูกระทะอร่อยๆแบบเนี้ยไปเลย 1 ชุด แถมพอช่วงค่ำเขาก็จะมีโปรเจคเตอร์มาฉายให้ดูหนังฟังเพลงด้วย คือชิลสุดๆเลยอะรีบตามมาพักกันนะ